วันนี้ถึงหน้างานแล้วครับ หน้างานของเสียบอม อู้ ดูรถดิ อาดมีแต่ดินเหนียวเลย อู้ เมื่อวานนี่ มิดแท็ก เกือบมิดแท็กนะเมื่อวานนะดูดิ ว่าบอกว่า ทำไมมันเละอะไรขนาดนี้วะ
ถ้ามันเป็นดินทรายมัน ดินดินเหนียวนี่ติดเลย
เออดินเหนียวเนี่ยมันเป็น โคลนด้วยไง โอ้ เขามีตังค์เนี่ย ต้นไม้เนี่ยเนรมิตเลย เอาสวยขนาดไหน นี่ ดู นะ แกมีตังค์แล้วก็แกแต่งสวนนี่สุดยอดเลย ตอนนี้อยู่ที่ท่าสว่าง อันนี้ต้นกระโดน ดูหน้างาน ปาด มันมันเละดีแท้ โอ้ โอ้น้ำออกเลย เหลืออีกเจ็ดหลุม โอ้ เละเทะเลยครับ งานเนี่ย โอ้ รถถ้าตัวเดินไม่ดี เดินไม่ดีแท็กไม่ดีนี่ จบข่าวครับ โอ้ ดูเลย รอย เป็นจุ่มเลย